วันนี้พอดีมีชุดคลีนนิ่ง เข้ามาคลีนนิ่ง บางหลัง ที่โครงการนะครับ แล้วก็ ผมก็ จะมีกฏเหล็ก ของบริษัทอยู่ที่จะต้องคุยกับชุดคลีนนิ่งให้ชัด ตั้งแต่ต้นนะครับ ผมอยากเอามาแชร์กัน กฏเหล็กข้อแรก ของบริษัทเราคือ ขอความร่วมมือชุดคลีนนิ่งเนี่ย ห้ามใช้ พวกคัตเตอร์ หรือใบมีดโกน ในการ คลีนนิ่งกระจก กฎเหล็กข้อที่2คือ ขอความกรุณาห้ามเหยียบ ทุกอย่าง ที่อยู่เหนือพื้น ไม่ว่าจะเป็นเตี้ยๆตั้งแต่เตียงเคาน์เตอร์ อ่างล้างหน้า ทุกอย่าง หลายคนมองว่าเฮ้ยมันก็พื้นฐานนี่หว่าบอกทำไม เรื่องพวกนี้มันต้องบอกนะเดี๋ยวผมจะมา อธิบายทีละเรื่องเรื่องแรกเนี่ย เรื่องของการใช้ใบมีดคัตเตอร์หรือว่าการใช้ใบมีดโกนถ้าใครตามผมมาสัก 2-3 ปีเนี่ย คือเรื่องพวกนี้ผมเจ็บมาหมดแล้วเว้ย ใครตามผมมา 2-3 ปีจะมีวันนึงที่ผมบ่น เรื่องคลีนนิ่งกระจกแล้วก็เอาใบมีดโกนนี่แหละ คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะ ไม่ต้องแต่ถ้าจำเป็นจริงหนึ่งใบมีดต้องใหม่ทำไมใบมีดต้องใหม่เพราะใบมีดที่ใหม่เนี่ย มันจะไม่มี รอยหยัก รอยหยักพวกนี้แหละเวลาแนบแบบกระจก มันจะกินเนื้อกระจกนะครับ อย่างที่สอง ทำไมต้องชำนาญจริงๆเพราะว่า ไม่งั้นถึงใบมีดใหม่แต่ไม่ชำนาญ ปลาย ใบคัตเตอร์หรือปลายใบมีดโกนแม่งก็จิกกระจก เพราะไม่ได้วางแนวระนาบ เพราะเขาจะเอาเทป กาวพันหนาๆแล้วเป็นด้ามจับ เพราะฉะนั้นมันจะบังคับเวลาถือ มันจะมีมุมโดยอัตโนมัติเลยปลายมันจะกินกระจก ยกเว้นแต่ในกรณีที่แบบเอ้ยมันจำเป็นจริงๆนะ ผมจะบอกว่าเฮ้ยงั้นทิ้งรอยพวกนั้นไว้แล้วเดี๋ยวผมขออยู่ดูด้วยตอนทำแบบนี้เพราะมันจะตามอีกหลายเรื่องมากนะครับเป็นกระจกตั้งเป็นรอยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องใช้มีดโกนเลยจบ อย่างที่สองคือเรื่องเหยียบ อันนี้มันเป็นสามัญสำนึกเป็น common sense อยู่ละ แต่ทำไมผมต้องพูดอีกต้องพูดอีก บางทีเขาเอาบันไดเข้ามาจริงนะแต่ว่า ในบางลีลานึกออกว่าขี้เกียจเดินหยิบบันไดเหยียบไปเลยอย่างเงี้ย ผมเคยเจอนะไอ้ที่พูดมาเนี่ยเคยเจอหมดแล้ว ไม่ได้เจอตอนเป็นมือใหม่ด้วย เจอตอนอย่างเงี้ยแหละ เจอมาหมดแล้ว ทำความสะอาดตู้ลอยพวกล่อเหยียบเคาน์เตอร์แล้วเคาน์เตอร์ span ยาวอ่ะ แม่งแอ่นอ่ะ ผมถามแก้ยังไง แก้ได้อย่างเดียวครับกรณีนี้ ค้ำข้างใน ซึ่งพอค้ำข้างในเสร็จตัว layout ของ built-in ชุดนั้นเสียหมดเลย นึกออกไหม หรืออย่างหนึ่งคือรื้อ เจ็บทุกทาง เจ็บทุกทางเพราะฉะนั้นกฏเหล็ก2ข้อเวลาบริษัทคลีนนิ่งเข้าคลีนนิ่ง อย่างแรกห้ามใช้คัตเตอร์ใบมีดโกนโดยไม่จำเป็น หรือเครื่องมือเฉพาะทางอะไรก็แล้วแต่ที่มีคมอ่ะกับกระจกอ่ะโดยไม่จำเป็นห้ามใช้อย่างที่2ห้ามเหยียบทุกอย่างที่ลอยขึ้นเหนือพื้น แค่นี้เลย ง่ายๆใครมี <laughs> ประสบการณ์เลวร้ายกับ ของที่แม่งเจ๊งก่อนส่งงานก็แชร์กัน <laughs> แต่นี้ผมต้องพูดตั้งแต่แรกเลยคือตั้งแต่เจอมาเนี่ยก็เก็บเรื่องพวกนี้หรือใครมีประเด็นไหนที่แบบเฮ้ย ควรจะเอามาใส่เพิ่มในกฏเหล็กเพิ่มจาก2ข้อนี้ก็แชร์กันในคอมเมนต์ นะ เราจะได้ผิดพลาดกันน้อยลงปวดกระบาลกันน้อยลงมีความสุขกับงานก่อสร้างครับ